สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเรียนวิชานาฏศิลป์กับครูตั๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยคือ การแสดงท่าทางการรำอย่างมีรูปแบบ เรานิยมใช้ท่าที่เป็นนาฏศิลป์สื่อความหมายให้แก่ผู้ชมได้รับรู้ ท่าที่หนึ่งนะคะ การแสดงท่าฉัน นักเรียนใช้มือซ้ายนะคะ จีบเข้าที่อก มือขวาเท้าสะเอว ท่านี้เรียกว่าท่าฉันนะคะ นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ คือการแสดงท่าเธอ นักเรียนนะคะใช้มือซ้ายชี้นิ้วไปทางด้านหน้านะคะ มือขวาจีบส่งหลังนะคะ อันนี้คือท่าเธอนะคะ นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ ท่าที่สามนะคะ คือการแสดงท่ารักนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำมือทั้งสองข้างนะคะ ประสานกันที่หน้าอกค่ะ อันนี้คือเรียกว่าท่ารักค่ะ นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ ท่าที่สี่นะคะ คือท่าเสียใจ ให้นักเรียนนะคะนำมือทั้งสองข้างนะคะ ประสานกันระดับหน้าท้องนะคะ แล้วก้มหน้าลงเล็กน้อย อันนี้เรียกว่าท่าเสียใจนะคะ นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ ท่าที่ห้านะคะ การแสดงท่ามอง ให้นักเรียนนะคะนำมือซ้ายนะคะ จีบระดับชายพก มือขวาจีบทรงหลังนะคะ แล้วมองไปข้างหน้านะคะ อันนี้คือท่ามอง นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ ท่าที่หกนะคะ การแสดงท่าอาย ท่าอายนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้ฝ่ามือซ้ายนะคะ แตะข้างแก้ม มือขวาจีบส่งหลังนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าท่าอาย นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ ท่าที่เจ็ดนะคะ การแสดงท่าไป ให้นักเรียนนะคะ ใช้มือซ้ายจีบหงายแล้วม้วนจีบคว่ำลง จากนั้นม้วนมือออกไปแล้วปล่อยจีบ แบมือเป็นตั้งวงนะคะ ส่วนมือขวาจีบส่งหลัง เดี๋ยวนักเรียนลองปฏิบัติตามนะคะ ตามคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ ท่าที่แปดนะคะ การแสดงท่ามา ให้นักเรียนนะคะ ใช้มือซ้ายคว่ำมือลง แล้วกดฝ่ามือช้าๆ ดึงเข้าหาตัว ส่วนมือขวาจีบส่งหลังนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าที่เก้านะคะ การแสดงท่าดีใจ ให้นักเรียนนะคะ ใช้มือซ้ายนะคะ กรีดจีบ หักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้ และหัวแม่มือหันเข้าหาใบหน้า ให้อยู่ตรงกับปากนะคะ ส่วนมือขวาจีบระดับชายพกค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองปฏิบัติตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าที่สิบนะคะ การแสดงท่าโกรธ ให้นักเรียนนำฝ่ามือซ้ายถูบริเวณใต้ใบหูซ้าย ถูไปมาแล้วกระชากลง ส่วนมือขวาเท้าสะเอว นักเรียนลองปฏิบัติตามคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่สิบเอ็ด การแสดงท่าปฏิเสธ นักเรียนนำมือซ้ายนะคะ ตั้งวงด้านหน้า ส่ายมือพร้อมกับศีรษะเล็กน้อย ส่วนมือขวาจีบส่งหลังค่ะ นักเรียนลองทำตามคลิปวิดีโอนี้ แล้วทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สรุปนะคะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์คือ การแสดงท่าทางการรำอย่างมีรูปแบบ และเป็นการแสดงท่าทางเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด ซึ่งจะทำให้ผู้ชมเข้าใจความหมายที่ผู้แสดงต้องการจะสื่อความหมายได้มากขึ้น ต่อไปเรามาลองทำแบบทดสอบกันดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดคือความหมายของภาษาท่า กอไก่ การแสดงท่าทางการรำอย่างมีรูปแบบ ขอไข่ การแสดงท่ารำตามจินตนาการ คอควาย การแสดงท่ารำที่ไม่มีแบบแผน ข้อที่สอง ข้อใดคือภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยทั้งหมด กอไก่ มอง จีบหงาย ขอไข่ อาย ดีใจ คอควาย ตั้งวง ฉัน ข้อที่สาม ภาษาท่าข้อใดที่บ่งบอกถึงความสุข กอไก่ เสียใจ ขอไข่ โกรธ คอควาย รัก ข้อที่สี่ ภาษาท่าข้อใดมีการใช้ฝ่ามือถูบริเวณใต้ใบหูข้างซ้าย กอไก่ รัก ขอไข่ โกรธ คอควาย อาย และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ ถ้าถูกคุณแม่ดุ นักเรียนควรแสดงภาษาท่าในข้อใด กอไก่เสียใจ ขอไข่ดีใจ คอควายโกรธ นักเรียนพอทำกันได้ไหมคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ สามารถเปิดย้อนกลับไปดูใหม่อีกครั้งได้นะคะ แล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ